อีกแล้วเห็ดสี่หวีพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็ดอะไร เห็ดแขวหวี เห็ดสี่หวีนะพี่น้อง มันก็เกิด ก็รอให้มันใหญ่ก่อนพี่น้อง นี่ฮอกก็ 2 มื้อพี่น้อง ข้อยบ่ได้มาถ่าย มันก็สิแตกพยุพยุออก ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่มันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่หั่นนะพี่น้อง มันเกิดแถวนี้ไม่เพียงความสน ดอกงามพุ่นน่ะ เป็นเครื่อง ก็เอาเห็ดขอนสนมาปล่อยนี่นะพี่น้อง มันเกิดแบบ เกิดปานเห็ดดินเพิ่นได้เหี่ยวสะแซวอยู่ ตาเหลียกเบิ่งเห็ดเพิ่นได้เหี่ยว เสียกเบิ่งก่อน เมื่อวานนี่พ้อเห็ดอันปีกเหี่ยว ปีกเหี่ยวนะ มาตามนัดคัก อันขอนเก่ากับพ้อหม่องเก่า มันก็เกิดหม่องเก่า อีหยังประมาณนี้นะพี่น้อง เฮาฮู้มาอยู่ปีเดียวก็ซ่อมให้เบิดสมอง เอ้ย เห็ดอีหยังนะ อะไรล่ะ เหลืองเอ้อเฮ้ออยู่นะ เจ้าคืออะไร โอ้ย เจ้าคือเห็ดเบี้ย ฉันจำเธอได้ ใช่ปะ ไปสิเบิ่งเจ้า พุ่นน่ะ เจ้าก็งามงามเลย เจ้าผู้งามต้องแต่ง พุ่นน่ะ เขางามอีหลีน่ะ พุ่นน่ะ งามเนาะ ธรรมชาติสวยงาม สวยงามอีหลีเด้ ขึ้นนำตอไม้พี่น้อง เห็ดขอนสนเมื่อวานก็พ้ออยู่ได้อยู่นี่ แต่หันบ่หลายคืออยู่หน้าบ้านนะนะพี่น้อง อ๋อ มันหันบ่หลายคืออยู่หน้าบ้าน สิพยายามเฮ็ดให้มันชิดนะนะ หมาสิทำท่าย่าง ย่างไปไกลเติบ แต่เฮาต้องใส่เสียงพี่น้อง ข้อยต้องใส่เสียง เว้าแฮงๆ ให้มันฮู้ว่า โอ้ อีแม่อยู่แถวนี้ อีหยังประมาณนี้นะ ให้มันรู้ว่าเราอยู่ไม่ไกล เออ หมามันก็สิได้ฮู้ว่า เออ แม่ฉันอยู่ไม่ไกลนี่หว่า ยังได้กลิ่น ยังได้เสียงอยู่อะไรอย่างนี้ เออ ให้เขาเรียนรู้ไป ปกติบอกข้อยสิเอาเขาไว้ในเฮือน ปิดประตูแล้วข้อยก็สิย่างเลาะ บัดนี้สบายอุรา ไหน อะไรร้องแจ๊กแป๊บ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  <laughs> ฮักกันหลาย ฮักกันหลาย แหกดากกันดม แม่นบ่แจ็ค ผม 1 ขวบแล้วครับ 1 ขวบแล้วครับแม่ ดื้อว่าไม่อิหยัง <laughs> ถ้าเข้าไปในบ้านนี่กัดที่นอน ที่นอนจะได้ซื้อใหม่แล้วนะ เบาะนะพี่น้อง แล้วก็โซฟงโซฟานี่พังหมดก็ไม่ได้ มีไม่ได้เลย เราต้องเอาทิ้งให้หมด น่าเสียดายนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เรามีหมา เราไม่มีหมา เราเลือกหมา เราไม่เลือกแขก เราแจ็คเนาะ เราไม่เอาแขก ไม่มีแขกมาบ้านเราหรอก <laughs> ใช่ไหมครับ พ่อใหญ่วะ เออ เราก็ไม่มีเพื่อนมีฝูง เราก็เลือกที่จะเอาสัตว์ดีกว่า ว่าซั่น เออ บ่มีผู้ใดอยากมาเยี่ยมบ้านเฮาดอก มาเฮาก็บ่ให้เข้าบ้านนะพี่น้อง เออ เพื่อนเพิ่น เพื่อนแกมายิงปืนเงี้ย มาขอยิงปืน เพื่อความสนุกอะนะ ไม่ได้ล่าสัตว์นะ เขามาเพื่อความสนุก เขาก็จะไป นี่ให้เขาเดินเข้ามาตรงนี้แหละ หลังบ้าน แล้วก็ไปตรงโน้นท้ายสวนพุ้นนะ เขายิงเขาภูเขาพุ้น ก็ไม่มีใครเข้าในบ้านเรา เขาก็สิบ่ขี้บ่เยี่ยวติ <laughs> ข่อยว่าเขาสิบ่ขี้บ่เยี่ยว เอ้ย เขาบ่ขี้บ่เยี่ยวดอกซั่น เขาก็มาบ่ดนนะ ชั่วโมงหนึ่งเขาก็ไปเลย ยามวันหยุดนะพี่น้อง แกเอ แกเอ หน้ามอมเลยนะลูก ไปมุดน้ำใช่ไหม บอกแม่ชี้ หนูไปมุดน้ำใช่ไหม เอาน้ำใส่กะละมังไว้ให้เขาน่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าเขาชอบน้ำ คลิปนี้พูดเรื่องของแจ็คนะครับผม แจ็คอายุ 1 ขวบแล้วครับ ผมมุดน้ำครับผม หน้าผมก็เลยมุมมุมมุมเมาเมา ไอ้มอมแมม ไอ้มอมแมม ตาฮักเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนคู่ใจ ถ้าแม่ไปหาเห็ดนี่บอกให้เขาอยู่ตามรั้วนี่แหละ แล้วเขาก็จะมองแม่ไปหาเห็ดไง เขาก็จะไม่ร้อง แต่ตัวใหญ่นะ ไอ้พี่ชายเขา แต่ตัวเล็กกว่าน้องอยู่หรอก แต่เขาเป็นพันธุ์ผสม อันนี้ของแท้เลยเนี่ย เกรทพิเรนี นี่ของแท้เลยเนี่ย พันธุ์ใหญ่ แล้วก็เท้าเขาจะเป็นซี่ลักษณะเขานะ มีหกง่าม ขาเขาจะเป็นง่ามๆนะเนี่ย เห็นไหม ง่ามทั้งสองข้าง ขาหลัง ตัวนั้นก็มีเหมือนกัน ขาหลังมี แต่ว่าเขาเป็นลูกผสม เขาจะตัวไม่ใหญ่เหมือนตัวนี้นะ มันก็จะมีหลายไป แต่ตัวนี้เนี่ย ของแท้เลยครับแม่ ตัวใหญ่ครับผม หมาที่สำหรับเลี้ยงในป่าเนี่ย หมาใหญ่ หมาพันธุ์ใหญ่ พ่อแม่เขาเนี่ยพันธุ์ใหญ่มาก สูงอันท่วมแอวแม่ แม่เขาเฒ่าๆ พ่อเขาน่ะแข็งแรงมาก กล้ามขากล้ามแขนเขานี่ โอ้โห หมาที่ หมานักล่าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่หรอก แต่ว่าเสียงเขาดิก้องป่าก้องกังวานเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ใช่นักล่านะ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเกิดอะไรสู้กับเขาก็คงจะโอ้โห แต่เป็นหมาพันธุ์ที่ใจดีมีมิตรสัมพันธ์ เอ้ย เออ มิตรภาพที่ดีนะ friendly นะพี่น้อง เออ เราก็เลยไป search หาบังโหลดเด้อพี่น้องที่เป็นมิตรกับแมวนี่เราสามารถเลี้ยงกับแมวหลายๆตัวนะในอยู่บ้านเดียวกันไม่เคยทะเลาะกันนะ เขาดมกันด้วยซ้ำกอดนอนด้วยกันด้วย จะเป็นมิตรกับสัตว์ทั่วไปแล้วก็ไอ้พวก possum หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาอยู่ตามแถวบ้านกระลงกระรอกเห่าเฉยๆแต่เขาไม่กัด และยังมีนอนมันมานอนสลบแถวนี้นะเอ้ยเขาแกล้งตายน่ะ แบบว่าเขาจะวิ่งมาตรงนี้เนาะและทีนี้มันเห็นถ้าเห็น ไอ้ possum นะเนาะ possum น่ะเขาเห็นคนหรือเห็นสัตว์เขาก็จะแกล้งตาย มีหลายคลิปที่เราลงไปเขาจะนอนเหมือนหนูใหญ่น่ะ หนูใหญ่นอนแกล้งตาย <laughs> หน้าเขาจะน่ารัก แต่ว่าตรงบริเวณหน้าเขาจะเป็นวงกลมสีขาวน่ารักมาก แตกต่างจากหนูอยู่ น่ารักมาก เขาก็จะดม เขาไม่ทำร้าย ใช่ไหมแจ๊คไอ้ทำไมแจ๊คหมู แม่เรียกแจ็คหมู แจ็คหมูครับแจ็คหมู แจ็คหมูกับน้อง เวลาเราเรียกน้อง ไอ้น้องน่ะ รู้นะ พี่ เรียกพี่เรียกน้องเขาจะเข้าใจนะ พี่เขาก็จะเข้ามาหาแม่ อันนี้เรียกน้อง น้องเขาจะรู้ว่าเรียกเขา